นะครับ เรามาปั้นมะพร้าวกันนะครับ มาคั้นน้ำมะพร้าวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราขูดมะพร้าวแล้วเราก็คั้นน้ำนะครับ คั้นน้ำ เอาแต่น้ำกะทินะครับ เอาน้ำกะทินะครับ แล้วก็กรองนะครับ วันนี้นะครับ ภรรยาเป็นคนทำนะครับ ไม่ได้ทำเองนะครับ วันนี้อาศักดิ์เป็นคนถ่ายนะครับ น้องทำพี่ถ่าย <laughs> กรองเอาแต่น้ำกะทินะครับ กากมันทิ้งให้ไก่กินนะครับ ยังเหลือใช้นะครับ เศษเหลือใช้จากครัวเรือนนะครับ เราก็จะเอาไปเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงเป็ดนะครับ สำหรับกากมะพร้าวนะครับ เหลือจากที่เราคั้นน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอานำไปให้ไก่รับประทานนะครับ ผสมอาหารไก่นะครับผม คั้นอีกนิดนะครับ ยังเหลือน้ำกะทิอีกนิดนึงนะครับ ก็ใส่รอบสองนะครับผม เดี๋ยวไม่มันนะครับ เยอะไปนะครับ อย่าเยอะเกินนะครับ อันนี้เป็นหางกะทินะครับ ใช้พลังครับ พลัง ต้องใช้พลังงานนะครับ ในการคั้นเอาน้ำออกมานะครับ โอ้ย เหนื่อยครับ เหนื่อย มาดูวัตถุดิบในวันนี้นะครับ ก็มีเนื้อนะครับ เนื้อหั่นเรียบร้อยนะครับ เนื้อติดมันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นี่ครับ หัวมันขี้หนูนะครับ แล้วก็กะทินะครับ พร้อมนะครับผม นะครับ ก็วันนี้เราใช้เป็นเครื่องแกงนะครับ เครื่องแกงเราซื้อมาจากตลาดนะครับ ก็เครื่องแกงใต้นะครับ ใช้เครื่องแกงกะทินะครับ เครื่องแกงกะทินะครับผม กะปิ มีกะปิ เตรียมกะปิไว้พร้อมนะครับ โอเคครับผม นี่วัตถุดิบพร้อมนะครับ เดี๋ยวพร้อมที่จะแกงนะครับผม วันนี้ได้รู้จักกับภรรยาของอาศักดิ์นะครับ เขาไม่เคยทำกับข้าวหรอกครับ แต่วันนี้จะมาทำเมนูพิเศษนะครับ เกี่ยวกับกะทินะครับ แกงกะทิอาศักดิ์ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็แม่ครัวขอลงมือเองนะครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่ฟืนนะครับ ใส่ฟืนก่อนนะครับ เติมเชื้อเพลิงนะครับ เมื่อจะแกงเนี่ยต้องให้ไฟกล้านะครับ เตรียมน้ำกะทิเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับผม วางหม้อลงไปนะครับ บนเตานะครับ แล้วใส่นะครับ หัวมันขี้หนูนะครับ หรือว่านี่เขาเรียกว่าหัวมันขี้หนูนะ ภาคใต้นะครับ บ้านเพื่อนๆเรียกอะไรก็บอกด้วยนะครับ แต่บ้านแถวภาคใต้บ้านอาศักดิ์เนี่ย จะนะเนี่ยเรียกว่าหัวมันขี้หนูนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็วางแกนบนเตานะครับ ใส่มันขี้หนูก่อนนะครับ รอเดือดนะครับผม แล้วคนนิดเล็กน้อยนะครับ ทำง่ายๆครับ ครอบครัวสไตล์บ้านๆนะครับ สไตล์บ้านๆนี่บ้านๆจริงๆครับ ลูกทุ่งนะครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ สไตล์ลูกทุ่ง สไตล์บ้านนอกคอกนานะครับ นี่ก็หลังคามุงจากนะครับ อากาศร่มรื่นนะครับ ริมถนนใหญ่นะครับ บ้านอาศักดิ์นะครับ
หรือว่าหลักปุ๊กเคยมาที่โลก หลักปุ๊กมาปุ๊กเคยมาที่นี่ มันล้างกันน้ำเปล่าๆ ไม่ต้องล้างน้ำแป๊บเลยหรอก ล้างน้ำเปล่าต้องไม่ต้องนี่ ค่อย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 
อากาศยามเย็นเป็นสุขนะครับ มีลูกพร้อมหน้าพร้อมตา วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 28 นะครับ จะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับผม นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ครัวของอาศักดิ์นะครับ ก็มีแมวนะครับ มีแมวมาเดินในครัวนะครับ แถบครัวแถวบ้านอาศักดิ์นะครับ อากาศร่มรื่นนะครับ นี่มุมบ้านอาศักดิ์นะครับ นานๆจะได้เห็นครั้งนะครับ เป็นบ้านอาศักดิ์ แล้วก็ตรงนี้เป็นครัวนะครับ เป็นถังแก๊ส ในวันก่อนน้ำท่วมนี่ยังเอาไว้ข้างบนเลยครับ อันนี้ครัวนะครับ มีต้นไม้นะครับ นู่นครับ ก็เป็นเตานะครับ เป็นเตานะครับผม ถือโอกาสนะครับ วันนี้ได้ถ่ายเองนะครับ ก็มีแม่ครัวอาสาทำกับข้าวนะครับ ก็อาสาก็ได้โอกาสนะครับ ถ่ายครัวที่ร่มรื่นให้ดูเลยนะครับ มีอากาศยามเย็นนะครับ ตรงบ้านอาศักดิ์นะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นทางระเบียงทางเดินทางบ้านนะครับ แล้วก็ขยับมาซ้ายหน่อยก็เป็นครัวแล้วครับ นี่คือครัวนะครับ ร่มรื่นสดชื่นนะครับ อากาศสดใสนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเมื่อน้ำร้อนเดือดนะครับ เมื่อน้ำกะทิเดือดเนี่ย เราก็ใส่พวกกะปิเครื่องแกงลงไปเลยตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะน้ำยังไม่เดือดขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อน้ำเดือดนะครับ ใส่เครื่องแกงลงไปนะครับ วันนี้ใช้เครื่องแกงนะครับ2กระปุกนะครับ เครื่องแกงใต้นะครับ ซื้อมานะครับ จากนั้นนะครับใส่กะปินะครับกะปิประมาณ2ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ผมใส่เข้าไปนะครับกะปินะครับ จากนั้นก็คนเข้ากันครับ คนเข้ากันนะครับผม ตอนนี้หัวมันขี้หนูเราก็สุกแล้วนะครับ มันก็เขาเรียกว่ากินได้แล้วมันขี้หนูนะตอนนี้เราก็จะใส่เนื้อแล้วครับ ใส่เครื่องแกงแล้วก็คนคนคนนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังนะครับ ต้องคนคอยคนคนตลอดนะครับ ไม่นั้นกะทินะมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ มันจะไม่มันนะครับ แกง บ้านผมก็เรียกว่าเป็นแม่นะครับ ต้องคนตลอดนะครับ จากนั้นนะครับพอใส่เครื่องแกงแล้วก็ต้อง คนนะครับคนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ให้กะทิกับเครื่องแกงนั้น เข้ากันครับผม เห็นไหมครับเห็นไหมครับแม่ครัวของอาศักดิ์นะครับวันนี้ แม่บ้านอาศักดิ์นะครับ ตัวกระตุ้ยนุ้ยนะครับ ตัวกระตุ้ยนุ้ยนะครับ ช่วยไม่ได้นะครับฉันอยากกินนะครับ กินทุกอย่างนะครับที่ขวางหน้านะครับช่วยไม่ได้นะครับ กินไปเถอะกินอะไรก็ได้นะครับ กินทั้งหมดนะครับเกิดมา ฉันก็จะกินนะครับยังไงก็จะกินนะครับจะไปลดทำไมความอ้วน <laughs> เพราะฉันอยากจะกินนะครับ เอ้ยลงทุนมาเยอะแล้วนะครับกินมาหลายมื้อแล้วมื้อนี้จะให้อดได้ไงก็ให้กินไปตลอดนะครับเสียดายนะครับเดี๋ยวเนื้อมันจะหายไปหมด <laughs> แซวแม่บ้านนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเนี่ยใส่เนื้อลงไปในกระทะนะครับเอ้ยในหม้อนะครับในหม้อ วันนี้ใช้หม้อนะครับไม่ได้ใช้กระทะนะครับเพราะอาศักถ่ายเองนะครับวันนี้นะครับผม นะครับใส่แกงใส่เนื้อลงไปนะครับพอน้ำเดือดแล้วเนี่ย ก็ใส่เนื้อลงไปใส่เครื่องแกงแล้วก็ใส่เนื้อแล้วก็เช่นเคยเลยครับคนไปคนมานะครับผม คนไปคนมาคนมาคนไปนะครับ แล้วก็ได้ดูหน้าแม่ครัวไปด้วยครับโอ้ยวันนี้นะครับได้ผู้สาวมาที่ทำให้กินเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยที่แซ่บอยู่นี่ นะครับอันนี้แกงกะทินะครับแกงกะทิเนื้อนะครับใส่ แกงกะทิเนื้อปนกับ ลูกมันขี้หนูนะครับมันขี้หนูนะครับแต่ว่าผมก็เรียกมันขี้หนูนะครับลูกเล็กๆนะครับ คราวนี้ก็รอมันเดือดแหละครับแล้วก็รอเนื้อมันยุ่ยนะครับรอเนื้อมันเปื่อยนะครับหรือว่ารอมันสุกแล้วก็ค่อยมายกนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูตอนเปื่อยแล้วกันแล้วมาชิมกันดูครับว่าอร่อยแค่ไหนนะครับวันนี้ฝีมือของแม่ครัวนะครับ ต่อไปนะครับใส่เกลือนะครับใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับอย่าเยอะเกินไปนะครับถ้าใส่เกลือเยอะไม่ใช่อะไรหรอกมันเค็มนะครับมันเค็ม ต่อมานะครับ เกลือแล้วก็น้ำตาลนะครับ ส่วนผงชูรสไม่ใส่นะครับหมอห้ามนะครับหมอห้าม
เป็นเบาหวานแล้วครับ
เป็นเบาหวานแล้วครับอ้วนเนี่ย นะครับน้ำตาลเล็กน้อยนะครับใส่บ้างนะครับชีวิตขาดน้ำตาลไม่ได้นะครับ แต่อย่าเยอะเกินไปอย่าให้หวานเกินไปนะครับ นานๆทีนะครับไปกินแกงกะทินะเพราะบ้านผมไม่ค่อยกินแกงกะทินะครับกลัวรักษาโรคเบาหวานด้วยครับควบคุมน้ำตาลด้วยครับ
โอ้ยหมดครับ ตอนนี้ไม่หากินอะไรแล้วครับ กลัวครับกลัว นอนโรงพยาบาล8 คืน น้ำตาลขึ้นเลยครับ
ไปนอนโรงพยาบาลมา8 คืนนะครับ ไปนอนโรงพยาบาลเพราะโรคติดเชื้อในกระแสเลือด แต่แถมครับหมอแถมเบาหวานมาให้ครับ <laughs> ก็เลยต้องควบคุมน้ำตาลนะครับอยู่ในขั้นที่ควบคุมน้ำตาลอยู่นะครับ ยังไม่ถึงขั้นกินยานะครับ ควบคุมอาหารนะครับ
ปรุงคักๆนะครับ แต่ก็แล้วปรุงคักๆแล้ว
พรุ่งแล้วนะครับคักๆแล้วยังไม่คักๆเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็พรุ่งเดี๋ยวเราพอพรุ่งแล้วนะครับเดือดพอเดือดแล้วเราก็ต้องมาชิมดูนะครับ ว่าอร่อยแค่ไหนครับ เอาละครับ คราวนี้นะครับ พอสักพักมันก็เดือดนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาชิมกันดูนะครับ ว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ กับอาศักดิ์นะครับผม อ่ะชิมดูก่อนให้ภรรยาชิมก่อนครับ อร่อยนะครับ อร่อย มันขี้หนู อร่อยนะครับ เดี๋ยวอาศักดิ์ชิมบ้าง อ่ะอันนี้มาชิมดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ นี่เนื้อติดมันนะครับ กับมันขี้หนูนะครับ เล็กๆนี่เขาเรียกมันขี้หนูนะครับจะชิมมันขี้หนูก่อนนะครับ ครับ เนื้อติดมันหน่อยนะครับ
ไปเป็นเลย
อร่อยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดถูกใจช่องสวัสดิ์แฟมิลี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อาศักดิ์ก็ขอลาไปก่อนนะครับ นะครับแล้วครับแม่กับลูกนะครับ กินอร่อยนะครับ แย่งกันแล้วครับแย่งกันกินแล้วครับ อร่อยนะครับ นะครับ อร่อยแน่นอนครับ confirm ครับผม
เอออร่อยจริงครับอร่อยจริง
ผลัดกันชิมครับ ผลัดกันถ่ายนะครับ อร่อยจริงครับ งานนี้ครับ ขอ confirm ครับ อร่อยครับ ใครจะลองขอสูตรนี่ซิปเข้ามาได้นะครับ หรือ inbox เข้ามาได้นะครับ อร่อยจริงๆ ครับ